สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดตกค้าง นัดที่ 31 คืนวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ วูฟเวอร์แฮมป์ตันวันเดอเรอร์เสมออาร์เซนอล 2-2 อาร์เซนอลนำก่อนนาทีที่ 5 โดยบูคาโยซาก้า และออกนำ 2-0 จากปีเอโรอินคาพี แต่วูฟไล่ตีไข่แตกได้จากอูโกบูเอโนนาที 61 และมาได้ประตูตีเสมอจากการทำเข้าประตูตัวเองของริคาโดคาลาฟิออรี สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 26 จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี 58 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนซิตี้มี 53 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามี 50 คะแนน ที่ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 45 คะแนน เชลซีที่ 5 ลิเวอร์พูลที่ 6 เบรนท์ฟอร์ดที่ 7 เอฟเวอร์ตันที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ 26 เออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 22 ประตู อีกอร์ ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด 17 ประตู อองตวนเซเมนโย แมนเชสเตอร์ซิตี้ 13 ประตู อูโก อิกิติเก ลิเวอร์พูล 10 ประตู โดมินิก คาเวิร์ตลูวิน ลีดส์ยูไนเต็ด 10 ประตู จอเปดาโร เชลซี 10 ประตู บรูโน่ กิมาราส นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 9 ประตู ไบรอัน เอมเบโม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 9 ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 27 คืนวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 4 ทุ่มตรง แอสตันวิลล่าพบลีดส์ยูไนเต็ด เบรนท์ฟอร์ดพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เชลซีพบเบิร์นลี่ย์ เที่ยงคืนครึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบ AFC บอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คืนวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 3 ทุ่มตรง น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์พบลิเวอร์พูล คริสตัลพาเลซพบวูฟเวอร์แฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส ซันเดอร์แลนด์ AFC พบฟูแล่ม 5 ทุ่มครึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบอาร์เซนอล คืนวันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ตี 3 เอฟเวอร์ตันพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ